Multiple Ci รับมือหลายโรคร้ายแรงอย่างสบายใจในราคาสบายกระเป๋า เพราะปัจจุบันมีโรคร้ายแรงเกิดขึ้นมากมาย จะดีกว่าไหม ถ้าเตรียมรับมือไว้ตั้งแต่วันนี้ Multiple Ci สัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง ที่คุ้มครองกลุ่มโรคร้ายแรงถึง สี่ กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ สอง กลุ่มโรคมะเร็ง สาม กลุ่มโรคที่ต้องเปลี่ยนอวัยวะสำคัญ หรืออยู่ในระยะสุดท้าย ตับ ปอด และไต และ สี่ กลุ่มโรคร้ายแรงอื่นๆ ซึ่งเมื่อรวมทั้ง สี่ กลุ่มแล้ว จะครอบคลุมโรคร้ายแรงมากถึง สามสิบห้า โรคด้วยกัน รวมถึงคุ้มครองการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะ ปลูกถ่ายไขกระดูก อีกด้วย สมัครได้ตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงหกสิบห้า ปี คุ้มครองถึงอายุ แปดสิบ ปี เริ่มต้นให้ความคุ้มครองทันที หลังจากทำประกันภัยแล้ว เก้าสิบ วัน หลังจากเริ่มต้นความคุ้มครองแล้ว หากตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใน สี่ กลุ่ม จะได้รับผลประโยชน์ส่วนแรก เป็นเงินก้อนเต็มจำนวนเงินของเงินเอาประกันไปเลยทันที เพื่อนำไปจัดสรรค่าใช้จ่ายต่างๆในการรักษาได้ตามต้องการ และสามารถหยุดชำระเบี้ยประกันภัยเมื่อรับผลประโยชน์ในครั้งแรก โดยที่ยังคงได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องในโรคร้ายแรงกลุ่มอื่นๆที่เหลือ นานต่อเนื่องไปอีกถึง สิบ ปี หมดกังวลกับค่ารักษาพยาบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะจะได้รับความคุ้มครองแบบจัดเต็มสูงสุดถึง สี่ เท่าของจำนวนเงินเอาประกันภัย ตัวอย่างการรับผลประโยชน์ คุณสมชายอายุ สามสิบห้า ปี มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ตัดสินใจซื้อสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง Multiple Ci แบบรับผลประโยชน์ หนึ่ง ล้านบาท โดยชำระเบี้ย สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท เก้าสิบเอ็ด วันหลังจากทำประกัน คุณสมชายตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอด ผลประโยชน์ที่คุณสมชายจะได้รับคือ หนึ่ง ผลประโยชน์ส่วนแรกเต็มจำนวนเงินประกัน เป็นเงินก้อน หนึ่ง ล้านบาท สอง คุณสมชายสามารถหยุดจ่ายเบี้ยประกันภัยได้ทันที สาม คุณสมชายยังคงได้รับความคุ้มครองกลุ่มโรคร้ายแรง ในอีก สาม กลุ่มโรคที่เหลือ ต่อเนื่องไปอีก สิบ ปี สี่ หลังจากนั้น หากคุณสมชายเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่อยู่ใน สาม กลุ่มที่เหลือ เช่น สาม ปีต่อมา คุณสมชายเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มโรคร้ายแรงเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ ก็จะได้รับผลประโยชน์เป็นเงินก้อนอีก หนึ่ง ล้านบาท รวมแล้วผลประโยชน์ที่คุณสมชายได้รับทั้งสิ้นเป็นเงิน สอง ล้านบาท ตอบโจทย์ให้รับมือกับหลายโรคร้ายอย่างสบายใจ ในราคาสบายกระเป๋า เลือก Multiple Ci จากเมืองไทยประกันชีวิต สนใจติดต่อโทร หนึ่งเจ็ดหกหก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช